ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ F C ທຸກໆທຸກຄົนເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງອັນເນາະ
ถ้าแต่งใจเหรอ
ຕອນນີ້ເຮົາຕື່ນມາເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າໆ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເດີ້
ຕື່ນຕອນເຊົ້າໆ ແລ້ວກໍອາບນ້ຳອາບຫຍັງແນ່ຈັກໜ້ອຍກໍເພນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິພາກັນອອກໄປກິນເຂົ້າ.
ຫິວເຂົ້າ ໃກ້ໆນັ້ນຍັງບໍ່ມີປັນຍາໄປ
ຊ່ວງຝົນຕົກ.
ເຮົາຊິຮຽກແທັກຊີເອົາບໍ່ເນາະ ແທັກຊີເອົາເນາະ. ນີ້ນີ້ໄປກິນເຂົ້າຢູ່ນີ້ນີ້ ຮຽກແທັກຊີເອົາພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້
ກ໋ວຍຕຽວຂ້າງໜ້ານີ້ມັນບໍ່ມີ
ກຳແຫ້ງຂຶ້ນມາອີກແຫຼະ.
ສາວະກຳກໍມາເພີ່ມກັນເລີຍ.
ມັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ກຳລັງເຕືອນ.
ຝົນມັນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງ
ໄດ້ອ້າຍ ຮອດແລ້ວເດ້.
ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ. ຝົນມັນຕົກບາງຢ່າງນີ້ແຫຼະ ບາງເຮົາຊິອອກໄປ.
ເຮັດໄດ້ ເຮົາຊິໄດ້ໄປລອຍກະທົງ.
ແລງ.
ເອົາ ຕົກເວລາໜຶ່ງ
ໄປລອຍໜ້າເຊເວັ່ນ.
ເອີ ນ້ຳມັນຂັງນີ້ແຫຼະ ຝົນຕົກແຮງ.
ເອີ
ເຮັດຄິວເດ້ ເອີ
ເອີ ໄປສົ່ງຊື່ຢູ່ໃສກໍຖືກ.
ເອີ ເຮົາໄປ
ເຮົາຊື້ມາແຕ່ອັນນັ້ນ ຊື້ມາແຕ່ພຸ້ນອັນໜຶ່ງ ເຮົາມາ ມາເຮັດຕອນເຮົາມາ ຊື້ມາແຕ່ຕອນເຮົາໄປລອຍ
ຢູ່ວັດ ເອີ ຢູ່ກໍ
ຝົນຕົກມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງ.
ໄປລອຍຢູ່ໜ້າເຊເວັ່ນໃກ້ໆ ເອີ ແຫ້ງຄືເລີຍ.
ເບິ່ງ
ໃກ້ໆນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃກ້ໆນີ້ເນາະ ກໍໄປບໍ່ໄດ້.
ຈ້ອງກໍບໍ່ມີ.
ເຮັດຄືເຂົາເຈົ້າກິນ
<laughs> ບໍ່ປຽກວະເນີ້ຍນະ.
ບໍ່ປຽກ ທຸກຄົນຢູ່ໃນໂລກນະ.
<laughs>
ໄປ ຢູ່ໄປນອນຊະເຮົາ.
ເຂົາບໍ່ຢ້ານຄົນ.
ເອີ ເຂົາຍັງແລ່ນເລີຍ ໄປເຮົາ.
ເຮົາຊິໄດ້ໄປພົບໃໝ່ ເຮົາຊິໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ ຄືເພິ່ນແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ ຍັງບໍ່ທັນອາບນ້ຳ.
ເອົ້າ ຈະໄດ້ຊົງຜົມໃໝ່ແຫຼະ.
ຊົງເກົ່າ.
ຊົງເກົ່າໄປຂຶ້ນ.
ບໍ່ເຮັດໃໝ່.
ອາບນ້ຳແລ້ວເດ້ ມັນອາບນ້ຳຄືກັນ.
ມັນຖືກຝົນໝົດມື້ຄືນ.
ຂະໜາດ ຂະໜາດຊິລົງມາກິນເຂົ້ານີ້ ມັນຍັງສີດສະເປປີດໆໆ.
ເອົາ ເອີ ແຕ່ບອກມັນກໍຍັງຕື້ນໆຢູ່ແຫຼະ ຜົມກໍບໍ່ຍາວ. ໃຫ້ກໍມີໄດ້ເປົ່າຜົມ ຄັກແລ້ວໄດ້ເປົ່າຜົມ.
ເອົາ ເຮົາມາຫາວິທີ ເຮົາ
ຫາວິທີໄປນີ້ຫວາ?
ຫາວິທີຊິໄປກິນເຂົ້າ.
ມຶງໄປກ່ອນໄປ ກູຍັງບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ ແລ້ວກໍມາຊື້ໃໝ່ກູ.
ໂອ້ ໄປນັ່ງກິນນຳກັນຕົວເນາະ ເນາະ ສາມັກຄີໄວ້ ສາມັກຄີ.
พี่ครับ
ຝົນນີ້
มีคันจ้อไหม
ຕົກແຮງ ຕົກແຮງເຕີບເດ້ນີ້.
เดี๋ยว
ไปหาทุกอย่างมาทุกหัวปะ
เดี๋ยวถ้าฝนเซาเนาะเดี๋ยวเราย่างไปกินอยู่นี่แหละ ฝนเซาแล้ว
หมูสับหมูชิ้นเนื้อ
เอาหมูชิ้น
ไข่ดาวป่ะ
ไข่ดาวสุก
ได้แล้วมีใครเอาข้าวบ้าง
มี เอ่อ
ได้แล้วเหรอ หมูชิ้นดาว
เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนเนาะ ตอนนี้เรามาฮอดร้านแล้ว
คนซ่าอะไร
อ่ามีใคร สั่งได้เลยเดี๋ยวส่ง
มีกะเพราอะไร เอาเอา
หมูสับกับหมูชิ้นลูก
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็ก
หมูสับ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทป่ะ
สับนะ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ดาวเนาะ
ครับ
หนึ่งน้องเอาก๋วยเตี๋ยวอะไร
มันมีสิบห้าสามสิบห้าสิบ
ก๋วยเตี๋ยวรสชาติ
เอาสิบห้าซะ
มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง
หมูเนื้อ
หมูเนื้อ น้ำข้นอย่างเดียวครับ
แล้วก็
มีน้ำตกแล้วก็ต้มยำน้ำข้นน้ำใส
เอา ผมใช่ เอาน้ำใสครับ
ได้เนื้อ ค่ะเอาเส้น
เส้นเล็กก็ได้
เล็ก เล็กเล็กน้ำใสนะ
ครับ
หมูเนื้อ
เอาหมูครับ
เล็กหนึ่งน้ำใสเพิ่มเท่าไหร่สิบห้าบาท
มึงเอาเด้ มึงเอายัง
ตัว
สี่สิบห้าสิบ
ตัวเอาก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว
เอาสามสิบก็ได้
เล็กหนึ่งน้ำใสสามสิบ
เอาหมู
พี่พี่ครับ
เนื้อบอกเนื้อยังบอกมียังบอก
เอาแต่มัน
ลืม
มึงยังบ่ทันบอกเด้อตัวเฟอมึงตัวก๋วยเตี๋ยวมึง
เออจะนายจังสั่งก็ได้
เออกินข้าวก่อนบ่
กินข้าวก่อน
เอา
น้ำเด้
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เออ
โอ้กินข้าวน้อยเสียใจเด้
เด้
น้ำละละ
น้ำซื่อๆป้าโทษพี่น้องใหม่เลย
ฝนตกว่ะ เมื่อเวลา
เฮาสิติดอยู่นี่อีกนี่พี่น้อง ของยามันกำลังห่วย
อยู่ใกล้ๆเองแต่หากฝนตกพี่น้อง
มันก็ห่วยห่วยแล้วก็แล่นมานี่ขึ้น
เดี๋ยวก็แล่นมาเลย
ขึ้นขึ้นนี่เลย เดี๋ยวถามกินแล้วก็ถ้าต้องถามมันห่วยอีกพี่น้อง
เดี๋ยวเราสั่งอาหารมาก่อน เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนถามว่า ตอนนี้ก็ มาแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าฝนมันตกแรง มันอาจสิได้มีเสียงรบกวนแหน่เด้อ
แม่
ขออภัย
มาพี่น้องกินข้าว
กินข้าว
เอาแซงมานี่แหละไข่ดาวชุกๆ
กะเพรา ไข่ดาว
น้อย น้อยก็กินก๋วยเตี๋ยว
ของน้อยๆก๋วยเตี๋ยว ไป
โอ้ยเสียงเสียงมันดัง
เดี๋ยว มันเสียงมันดังแรงอะลิ
ปากเอา ปากเอา
เดี๋ยวทานมาอีกก่อน
อยู่ไทยคือกัน
ไป อันนี้ตอนนี้ก็
มาแล้ว
กะเพราไข่ดาวมาแล้ว พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพวกเราขอตัวกินข้าวก่อนซะเนาะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเพราะว่าจักหน่อย ก็จั่งสิ กลับซะ
ไปฝุ่นเด้
ฝนมันตกพี่น้อง นั่นแหละเรายังสิไป
ตอนแรกเขาจะไปดูมวยบ่ ไปเบิ่งมวยบ่
มื้อแลง มื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะมีงานลอยกระทง มื้อแลงเราอาจสิ ไปหาลอยกระทงอยู่แถวใกล้ๆเนาะ
เอาใกล้ๆเอาไปใกล้ๆเลยเอา
เราสิบ่ไปไกลดอกพี่น้อง
ยังก่อหม้อเกษตรบ่
มอเกษตรนี่แหละ ไปแถวใกล้ๆแล้วก็
ผมไปเบิ่งมวยนั่น
อาจสิไปเบิ่งมวยนำบ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อเดะนี่
ว่าเล่า
ลาวเรา
เล่ามาตีกับไทยเนาะว่าเล่ามาตีกับไทย
เพชรน้ำโขงหั้นเดะข้อยเห็นอยู่
เออ
ดังเด้อหั้น
เบิ่งเบิ่งเล่า
เบิ่งเลาอยู่
เบิ่งเล่ามวย
เลาสิมาชกอยู่ไทยมันเพราะว่ามันอยู่ใกล้เรามื้อแลงก็เราสิไปเบิ่งมวยเลย
ก็จะมีคนรู้จักเขาชวนเนาะเขามีเขามีปีเขามีบัตรเขาอะ
แม่น มีปี้มีบัตรเข้าเขาก็ชวน
ดูอัน นั่นก่อน
สวนลุมพินี
ลุมพินีเออ
สวนยังบอก
ไก่
บ่เป็นสวน
เออ
ค่ายค่ายลุม
เป็นไก่มวยแหละไก่ลุมพิ
ค่ายลุมพินี
ลุมพินี
นี
ลุมเตนี
ลุมพี
ลุมพินี
โอ้
ลุมเตนี
ถ้าได้ไปเบิ่งมวยเจ็ดสีคือสิคักเลยเนาะ อยู่ใน
สวัสดีครับ
เขาถ่ายทอดสด
สบายดีครับ
เจ็ดทียังบอกหักเสมอ
สบายดีเด้อ
บ่คักส่ำนี้บ่
สวัสดีก๋วยเตี๋ยวครับสวัสดีร้านก๋วยเตี๋ยวสวัสดีครับ
อืมเจ็ดทีมันมีแต่หายกมันบ่อยากหักอันนี้มันสามยก
เออ
แต่มันมั่นกว่าอืม
มันกว่า ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจักหน่อยเนาะเรา
เออรอรอ
สิย่างไปพู้นแหละไปเทื่อก็ไปเซเว่นเนาะไปซื้อของไปซื้ออิหยังนี่แหละเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกถ่ายคลิปมันก็บ่ได้ยินเสียงเนาะขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ ให้เรากินข้าวแล้วแหละ เดี๋ยวเราสิ ย่างไปซื้อของอยู่อั่น
กินให้กูกิน
เซเว่นเลยเนาะ
ถวายของอันนะเขา
เออเขากิน
เป็นคืนนี้รอแห้งเลยกูจะว่ารอแห้งเลย
กินบ่ไอติม
เออเออลืมลืมลืม
ลืมลืมเท่าไรก่อน
สิบห้าบาท
รอเหลือเฮ้ย
ไปปะ
ไปกันเลย พ่อใหญ่แล้วหยิบ พ่อใหญ่เห็นน้องยางใช่ไหม เอาครับ สามบ่ เจียวมึงเอาอยู่บ่
เอาอยู่บ่
ยังวะ
เอาอยู่บ่มึง
ลุมพินี
เอาอยู่บ่
กะแลม
เออ
โอ้ไอไอศครีม
ไอเออ
เอาอยู่บ่เลย
ไอศกรีม
เอ้า
เออเอาสี่เลย
สี่
กูไม่ได้เป็นหวัดคือมึงเนาะ
ถ้วย
หกสิบบาท
ถ้วยถ้วย
เป็นเป็น
โอ้เอาเอาโคนโคน
โคน
เอาโคนเบิดนี่แหละ
ใส่จำโคนเลยนะ
คนเบิดนี่
เดี๋ยวกินบ่เบิด
ครับ นี่เราขายกระแลมทุกคน
เออลืม
นี่เห็นบ่
คิดว่า
คนลาวเห็ดเบียกอย่างนี้ก็เต็ม
ถ้วย เรียกว่าโคตร
อาหารก๋วยเตี๋ยว
อืม
มันขนมปัง
นี่เห็นบ่
หกสิบ อ่ะ
เออ
หกสิบบาทพอดี
กินกันแล้ว
เดี๋ยวแค่
เรากินกันแล้ว
มึงบ่เคยกินไว้ไว้ ไปนั่งไปนั่ง
กระแลมเด้อจ้า
เออนั่งได้อยู่เนาะ
ซื้อซอยพอเทานะ ซื้อซอยลูกไงพอเทา
เอา
โอ้ดู
เอาเอาโคนทั้งหมดเนาะโคนหมดเลย โคนหมดเลย
โอนสุดโคนเลยครับ
ถ้าไม่
คุณลุง
เอาโคนหมดเลยครับ
ถ้าไม่เย็นยินดีคืนเงิน
อ่า
มาครับ ขอบคุณครับปั๊บ
นั่งนั่ง ผมไม่เด้
ช่องผมดังนะครับลูก
อัน
เขาเห็นตัวโลกเลยครับ
กินพี่
ผมไปหลานได้เขาก็ให้สิ้นปีครับ
ผมโปรโมทให้กัน
ผมโปรโมทให้ครับ
คนเบิ่งทั่วโลกครับ
อะไรนี่ครับลูกเท่าไหร่ครับ
ยังไง
เท่าไหร่ครับ
อ่านอ่านได้ไหมน่ะ
เท่าไหร่ครับ
อ่านได้ไหม
อืมอ่านบ่เป็นบ่
ตัวใดนี่
อ่านเป็นบ่
โคนสิบห้าบาท
อืม
เออ
โอ้ผมมีแต่ห้าบาทเฮ็ดได้ไรเด้เนาะ
มีไหมไหม
ฮะ
อ่านเป็นบ่
เป็นครับ หยอกลูกเฉยๆ
ไอศกรีมกะทิสด
ผมมีแต่ห้าบาทครับผมจะทำยังไงครับ
เออเนี่ยอ่าน อ่านได้อยู่
ไอศครีม
มันมี
ไปได้แล้ว
โอ้เสียอะไรเนาะ พี่ครับผมออกกล้องกับผมไหมครับ
ไป
ขอบคุณหลายๆเด้อ
สิบห้าบาท
อืม
เอาให้แล้วแหละ
เอาใจเลย
ไป
ขอบคุณครับ
มากับเสียไม่ต้องกลัว เออมีน้ำแบบนี้
อ้าวลืมนั่ง ไปเซเว่นปะ
ไปเซเว่นบ่
ย่างเลยย่างเลยเซเว่น กินกระแลมทุกคนโอ้กินกระแลมเฮ้ย
ไปหาซื้ออันของเนาะ อยู่เซเว่นเนาะ
ไปหาเจอของก่อน อัพคลิปลงก็บ่ได้ลบคลิปละ
ลบจิมนะ
เน็ตบ่ดี
ไป ซื้อในเซเว่นเด้
น้ำท่วมแล้วได้เซเว่นเนี่ยฝนตก น้ำท่วมหน้าเซเว่น
มึงกะ มึงกะเอามึงสิอยู่จักมือมึงกะซื้อเอาเลยในเซเว่น
มันบ่มี
ฮะนี่
กูไปหาโอ้ยมึงอย่าเถียงกูไปหามา
มึงซื้อแม่หยัง
ซื้ออันนี้แหละเขาเติมให้
ซื้อซิมเอาโลดซื้อซิมใหม่โลดเอาเป็นเดือน
แม่นบ่ ซื้อซิมใหม่ก็ได้สิบ่
อือหือไม่ใช่ว่าคือเก่าบ่
อ๋อ มันจะเป็นไง
มันก็ลดสปีดคือเก่าเขาว่า
อย่าเอามัน
มันบ่มี
เอาตัวมันแพงกูนี่
มันบ่มี
ไป
ต้องไปที่เขาบอกกูให้ไปอะนะ ไปยังมันน่ะ แล้วมันก็เสียไว้ว่า
ไป เฮาสิมาเฮามาเซเว่นเนาะ ไปซื้อของก่อน
ซื้อยา น้องน้อยๆเพิ่นเจ็บท้อง
ซื้อยา อืม
จักไปกินอิหยังมาบ่รู้ น่าจะมีอยู่ติเนาะยาแบบพวกแบบว่า ยาเคลือบเคลือบกระเพาะบ่เขาเอิ้น
อืม
ฮอเซเว่นเลยทุกคน
ยา เอ็กอิหยังแหละ
เป็นอะไร เป็นแมนยูหนาวแน่
ว่านะ
เพราะว่า
อยากให้ แอล เอ็กซ์ของเรา
ไหน
แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ มัน
แม่นเอ็ก
เป็นแมนยูหนาวแน่
เป็นท้องเสีย
เพราะว่าฮ้อน
เป็นท้องอืดท้องเฟ้อ
มันอยู่ใต้ที่เขา
เดี๋ยวสิเอาหยังซะ
ท้องอืดท้องเฟ้อ
เดี๋ยวเอาน้ำโอลาดิสเข้าอยู่ในบ้านอยู่ไทย
อืม
กินเพื่อให้มันมีแห้ง ร่างกายมัน
เขาก็โอลาลิกคือกันติน่ะ
อืม
แม่นบ่วะ
เอาไปหาเบิ่งในสัตว์ ไม่ใช่มีวันนี้
เขาสิวางไว้ทางหน้า
ไป
ยาทั้งหมดมันเป็นแบบน้ำมันนั่นแหละผสมน้ำกิน
เอาเบิ่งเอา
นี่บ่
แก้ท้องเสียเออนี่
แม่นบ่
นั่นว่านี่
มันบอกว่าหยัง
แก้ท้องเสีย
ท้องผูกด้วย
ใส่ท้องผูกท้องเสีย
นี่ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ท้องเฟ้อท้องอืดตัวนี้
ยาบรรเทาอาการท้องผูก
บ่แม่นสิท้องเสียแบบรุนแรงสิไปกินอิหยังยาน่ะ
เด้นี่ก็แก้ท้องเสีย
นี่นี่นี่กันนี่คือกันนี่ตัวเทิง อืม
นี่บ่
เออยาอยู่นี่
ปวดท้อง
นี่เบิดเนาะ
ท้องเฟ้อท้องท้อง
ท้องท้อง
ท้องขึ้น ท้องเฟ้อท้องขึ้น
จุกเสียแม่ง
บรรเทาอาการจุกเสียด
บ่แม่นเนาะบ่ได้จุกเสียบ บ่ได้เจ็บแบบ
ตัวนี้แหละนี่
อืมตัวนี้ก็เป็นกวดก็มี น้อยๆอั่นได้กินทั้งให้กินแต่เส้นเนาะ เข้าไปอั่นเรากินก๋วยเตี๋ยวก็เลยแบบ
บ่ค่อยได้บ่ บ่ค่อยได้กินข้าว
ก็เลยแบบท้อง ท้องเสียหั้นเนาะ
อันนี้อันนั้น
แบบนี้ก็ซื้อไว้ไว้ขนาด ก็ซื้อไว้ไว้เลย เพราะว่าเราอั่น ท้องเสียง่ายเนาะขนาดมื้อนั้นเดะเราไปกินอยู่ตลาดนั้น
อืม
มายังพากัน เปลี่ยนกันเข้าห้องน้ำ ไปกินซีฟูดเด้แจ่วส้ม
อืม ไป ตอนนี้เราก็ออกมาจากเซเว่นแล้วเนาะพี่น้องซื้อของ ไปซื้อของมา เดี๋ยวเราสิย่างกลับห้องเนาะ พากันกลับ
พากันได้คนละ ถุงคนละถุง
อือ อันนั้นน้ำ น้ำกินอ้ายเผิ้งแบกอยู่ ซื้อไปไว้กินอยู่ห้อง
ก็หมดมือเลย เบิดอ่ะ
ไป ได้แล้วกลับห้องบัดนี้ซื้อของแล้วล่ะ ไปพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาห้องแล้วเนาะ ไปซื้อของแล้วก็ กลับมาห้องเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ พวกเราก็ไปกินข้าวเนาะ แล้วก็ อยากมาถาม F C เนาะพี่น้อง แนะนำบ่อนไปลอยกระทงแหน่เด้อ คันผู้ใดรู้ก็ดีเนาะ F C ผู้ใดสิไปลอยกระทงอยู่ไสก็ คอมเมนต์แหน่พี่น้องเอ้ย ว่า พวกเราก็บ่เคยมา ลอยกระทงอยู่ฝั่งไทยนี่จักเทื่อเนาะ น้องอั๋นนี่ก็บ่เคยจักเทื่อ คันไปลอย มื้อแลงนี่คือสิเป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง ครั้งแรกที่มาเคยสิมาลองมาลอยอยู่ไทยเนาะ ก็อยากให้ F C แนะนำแหน่เนาะพี่น้องว่า อ่า บ่อนใดเนาะที่มันสิเป็นตาม่วนหั้นนะ แต่ว่าเราหั้นว่าสิไปลอยใกล้ใกล้นี่แหละพี่น้อง ก็ F C สิไปแถวใดหั้นนะพี่น้องก็คอมเมนต์แหน่เด้อว่า บ่อนใดที่มัน เขาลอยแล้วมันเป็นตาม่วนหั้นนะ มื้อแลงนี่ก็เดี๋ยวสิไปลองไปลอยกระทงเบิ่งเนาะ ก็ท่าติดตามเบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็สิไป อั่น เบิ่ง เขาชกมวย เพราะว่า มีนักมวยลาวเนาะที่ชกอยู่แถวใกล้ใกล้นี่แหละ แล้วก็ อั่น สิพากันไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ไป แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดไปลอยอยู่แถวใดก็แนะนำกันแหน่เนาะพี่น้อง พอได้ว่าบาดเทื่อ ได้ไปพ้อ F C อยู่หั้นก็ พอได้อันนั้นเนาะพี่น้อง คัน F C อยากพ้อหั้นนะ ไปลอยอยู่ไสในเขตนี้แหละพี่น้อง เขตแถว แถวใกล้ใกล้ซะ เขต รามอินทราซะ มันน่าจะมีหลายอยู่ ไป เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิน้องอั๋นก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณขอบใจ F C ซุผู้ซุคนเนาะ เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอกล่าวคำว่า สบายดี